ต่อให้เป็นการ์ตูนเด็กใสๆอย่าง My Little Pony หรือว่า Teletubbies นะคะก็เคยถูกทำเป็นเกมล้อเป็นแนวผู้ใหญ่หรือว่ามีสาวๆค่ะแต่งตัวเลียนแบบในแนวเซ็กซี่มาแล้วเช่นเดียวกับสิ่งของธรรมดาธรรมดานะคะที่พอนำไปจัดวางซ้อนกันเมื่อไหร่เนี่ยก็ต้องมีคนคิดอกุศลขึ้นมาทันทีค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของ Rule สามสิบสี่ นะคะมีมชื่อดังในอินเทอร์เน็ตพูดถึงกฎพื้นฐานในโลกออนไลน์ค่ะว่าอะไรก็ตามที่ปรากฏขึ้นในโลกนี้ก็ย่อมมีใครสักคนนำไปจินตนาการต่อในทางล่อแหลมจนได้ค่ะ ต้นตอของมีม Rule สามสิบสี่ นั้นมาจากภาพการ์ตูนของปีเตอร์มอร์ลีซาวเทอร์นะคะผู้ใช้อินเทอร์เน็ตชาวอังกฤษตอนนั้นค่ะเขาโพสต์ลงในเว็บไซต์ Zoom Out เมื่อปี สองพันสี่ ในภาพนะคือเขาเนี่ยไปเจอเนื้อหาผู้ใหญ่ค่ะที่ล้อมาจากเรื่อง Calvin and Hobbes การ์ตูนเรื่องโปรดตอนเด็กๆก็เลยเขียนขึ้นมาขำๆนะคะเหมือนตัวเองเนี่ยตอนนั้นเพิ่งจะได้เรียนรู้กฎในโลกออนไลน์ข้อที่ สามสิบสี่ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้น
The guy's making it harder for the rest of us
สามารถปรากฏเป็น เวอร์ชันเนื้อหาผู้ใหญ่ได้แบบ
because he's setting these ridiculous standards of, of excellence that
ไม่มีข้อยกเว้น ซึ่งนี่ก็ ถูกใจชาวเน็ตนะคะนำไปพูด
haven't been seen since the Pogo years.
ถึงอย่างกว้าง ขวาง
Line.
มีสื่อใหญ่ๆ อย่าง ซีเอ็น
He just took this idea and just
เอ็น แล้วก็ Daily Telegraph ค่ะนำไปรายงาน ต่อด้วย
blew it up into this wonderful relationship.
มาถึงปัจจุบันค่ะผู้ใช้ อินเทอร์เน็ตทั่วโลกเนี่ยก็รับรู้แล้วก็นำมา
Here was a strip
ใช้กันอย่างกว้างขวางนะคะโดยเฉพาะในโลกสมัยใหม่ที่มีลักษณะการสร้างสรรค์แบบต่อยอดเนื้อหาจากของ
that was much better drawn than anything in the papers, that had a really fresh perspective, and it just took off.
เดิมมากกว่ายุคก่อน
I got a lot of attention.
ส่วนใหญ่ค่ะก็มักจะนำ Rule สามสิบสี่ นี่แหละมาพูดในเชิงขบขันนะคะพร้อมกับบอกเป็นในว่าคงจะต้องทำใจกับเนื้อหาเหล่านี้แหละค่ะเพราะว่าเมื่อผลงานใดมันออกสู่สาธารณะแล้วเนี่ยก็ย่อมควบคุมจินตนาการของคนอื่นไม่ได้โดยเฉพาะในโลกออนไลน์ที่การจำกัดเนื้อหาล่อแหลมนั้นเป็นไปได้ยากมากนะคะ ซึ่งก็มีงานวิจัยพบด้วยเหมือนกันว่าเว็บไซต์ทั้งหมดที่ปรากฏอยู่ในตอนนี้เนี่ยมีเว็บไซต์เนื้อหาผู้ใหญ่อยู่ถึงร้อยละสิบสองเช่นเดียวกับข้อมูลที่ส่งต่อให้กันบนโลกออนไลน์ก็มีเนื้อหาผู้ใหญ่คิดเป็นร้อยละสามสิบเลยละค่ะ
Geniuses. There's a website that uh,
แต่ต่อให้มีการบอกให้ทำใจเพราะว่าไม่เคยมีข้อยกเว้นบนอินเทอร์เน็ตก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะยอมรับจินตนาการเหล่านี้ได้นะคะเลยมีหลายกรณีค่ะที่เจ้าของผลงานหรือแม้กระทั่งแฟนๆด้วยกันเองเนี่ยที่ออกมาขอร้องแล้วก็ห้ามปรามการเอาผลงานไปเขียนใหม่ในแนวล่อแหลม อย่างล่าสุดค่ะการ์ตูนดังซูโทเปียค่ะแอนิเมชันขายดีจากดิสนีย์พิกซ่าเนี่ยที่ในเรื่องน่ะมันมีสองตัวเอกที่มีเรื่องรักกุ๊กกิ๊กกันก็ถูกใจชาวเน็ตนะคะมี fan art ออกมามากมายค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าก็มีไม่น้อยเหมือนกันที่วาดการ์ตูนแนวผู้ใหญ่ตามมาก็เลยเกิดเป็นแคมเปญล่ารายชื่อขอร้องให้หยุดเนื้อหาเหล่านี้ซะนะคะ หรือว่าข่าวดังอีกข่าวหนึ่งอันนี้เกิดขึ้นในวงการเกมค่ะก็คือเคนเลวีนผู้สร้างเกม BioShock ค่ะ
By bringing
ตอนนั้นเนี่ยก็เคยออกมาขอร้องแฟนๆว่าให้หยุดนำตัวละครสาวสวยอลิซาเบธมาวาดหรือว่าทำเป็นหนังผู้ใหญ่เพราะว่าเขาในฐานะผู้สร้างก็รู้สึกเหมือนเห็นลูกสาวของตัวเองถูกกระทำไม่ดีมีร้ายไป
she becomes a
ทุกครั้งที่พบเข้านะคะ
And I
นอกจากนี้ก็มีกรณีคนดังด้วยค่ะที่เคยเดือดร้อนกับกฎ Rule สามสิบสี่ ก็คือซาร่าพาลินนักการเมืองหญิงหน้าตา ดีของสหรัฐนะคะ
There are next door neighbors, and you can actually see Russia from land here in Alaska.
ที่ ถูกผู้ใช้ อินเทอร์เน็ตจำนวนมากเนี่ยตัดต่อในทาง เสื่อมเสีย
To me, why that Certainly does, as
ซึ่ง กระแสนี้ก็ ลุกลามไปเป็นการตามแฮ็กข้อมูล
Putin rears his head and, and
ในอีเมลส่วนตัวของเธอด้วยค่ะ